สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนครับผมมื้อนี้มาพบกับช่องนุ่มฟุกคนผู้ให้อีกแล้วครับผู้เก่าผู้เดิมครับผมตัดผมใหม่แล้วพี่น้องเป็นไดครับรอผู้เก่าบ่สิได้เอิ้นนุ่มฟุกคนผู้ให้หรือว่าสิได้เอิ้นนุ่มฟุกคนรอบ่เนี่ยผมว่ามื้อนี้ก็มากินอั่น ก้อยขนมเส้นครับผมหรือว่าขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าก็ได้แล้วแต่ผู้สิเอิ้นครับ ก็มี พริกป่นมีนี่ครับผม มะระขี้นกครับกับ หอยนางรมครับ แปลกๆหมู่เลยเด้อนะครับผมว่าบ่ทันได้มีไผเฮ็ดดอกนอกจากผม ลองเบิ่งครับผมเผื่อมันแซ่บ น้ำปลาร้าก็ต้มเองคือเก่าผักบ่หลายครับมื้อนี้ นี่ครับน้ำปลาร้า ต้มเองครับ เทใส่ครับผม โอ้ตาแซ่บครับพี่น้องกินปลาร้าหอมไหม เทใส่ไปเลยครับ ถ้วยหนึ่ง สุดยอด โอ้เหี่ยวไปแล้ว เขาไม่ได้ตัดเลยครับเส้นขนมเส้นใส่ใส่แบบสีเลยครับผม ฝากเบิ่งเด้อพี่น้อง สุดยอดเลยครับ มาพี่น้องเว้าหลายครับ สวยเลยครับ มีหยังสอบถามสอบถามได้เด้อครับผม สอบถามทั้ง คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์ Facebook ก็ได้คอมเมนต์ YouTube ก็ได้ครับผม แสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับ บักนี่มันกินมันได้แซ่บบ่เนาะ โอ้บักนี่คือนั่นแท้วะ เว้าได้ครับผม ผมบ่เป็นคนเครียดง่ายหรอกว่าจะมีคนมาเว้านำครับ เว้าเป็นหมู่กันไปครับพี่น้องเบิ่งพอได้คลายเครียด บ่แม่นว่าเบิ่งหนุ่มฟุกแล้วเครียดหลายกว่าเก่าเด้อครับ เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน คลิปนี้ก็ผมก็สิเว้าไปนำครับเว้าไปเรื่อย มื้อหน้าคันมีโอกาสผมก็สิไลฟ์สดแหล้วครับ แล้วเราก็ว่าหอเลี้ยง วัคซีนไหมพี่น้อง พากันไปฉีดมาไป คันผู้ใดฉีดมาแล้วก็ อยู่ดีมีแฮงก็ดีใจนำนะครับผม แต่คันผู้ใดบ่สบายก็ดูแลเจ้าของนำนะครับ รัฐบาลก็จั่งซี้ล่ะครับ เอาแต่วัคซีนบ่มีคุณภาพมา พี่น้อง เว้าหยังหลายบ่ได้ครับเรื่องซุมนี้ มันก็เข้ากันอยู่แล้ว หอยนางรมกับไอ้ ขนมเส้นซาวเนี่ย ผมก็คิดว่า คือสิบ่ได้มีไผลองเฮ็ดดอก ผมลองเบิ่ง สดน้ำเลยพี่น้อง หอยนางรม อืม สุดยอดครับ คำใหญ่ครับ ดูพี่น้อง หอยนางรมตัวใหญ่ สุดๆเลย ขออนุญาตใส่ช้อนนะพี่น้อง สดน้ำเต็มๆเลยครับเนี่ย อีแซ่บเลยผมว่า สุดยอดครับ คุณภาพเสียงก็สิคือเก่าล่ะพี่น้อง ยังบ่ได้ซื้อไมค์มาครับ เดี๋ยวหาทุนจากเขาก่อน ก็สิว่าว่าสิตั้งใจเฮ็ด คักๆเหรอครับบัดนี้ เอ้ยก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนำกันเด้อครับ ได้บ่ดีก็ติชมกันได้ครับ เข้ากันพอดีเลยครับ หอยนางรมกับขนมเส้น สดน้ำลาคลิปยาบาดเขานะ แจ่วดีพี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บ มื้อนี้น้องฟุกก็สิขอลาแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับผม ก็อยากจะฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งแล้วก็ติดตามนำแหน่เด้อครับ กับช่องหนุ่มฟุกคนผู้ให้แล้วครับผม อันไหนดีบ่ดีก็ติชมได้ครับ ติได้ชมได้ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ